สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้อง FC ครับ FC หนองคายดินด่วนครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องชาว YouTube ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานหนองคายดินด่วนครับ อยู่กับเจ้าซานี่ SY 205C เดก้า ไฮเทค ฮีโน่ FM 8J นี่ครับ กับฮีโน่ อยู่กับงานทอยดินครับ ทอยดินในแปลง งาน 400 เที่ยวครับ นี่ครับเบิ่งสภาพบ่อ ยก น้ำแตกน้ำแตน โอ้กว่าจะได้เงินเพิ่นพี่น้องเบิ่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 งโหดโหดบ่โหดใส่หลายบ่ได้ครับ ใส่ได้แค่เต็มกระบะเดียวครับ เต็มกระบะก็หาคิวละ ทอยดินกันอยู่4คันครับนี่ ดิน400เที่ยว จบที่2วันครับ2มื้อเสร็จครับ เพราะว่า ทอยวันละ200เที่ยว มันทางยากครับ มันหนืด มันลม มันฝนตก สารพัดครับ เข้าสู่ท้ายซีซั่นแล้วครับนี่ ท้ายซีซั่นของหน้าฝนท้ายซีซั่นของหน้าแล้งละ จะเข้าสู่ หน้าฝนละ เดี๋ยวเดินทางไปดูบ่อครับ เจ้าของที่ที่แรกกันบอกว่าอยากได้แต่หน้าดิน เอาดินตัวเองครับ เอาดินตัวเองไปถมที่ตัวเอง รับงานมาต่อจากผู้รับเหมาไปอีกทีหนึ่ง ถ้ามันเหลือก็ทำครับ ถ้าไม่เหลือก็ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ แต่เงิน เสนอราคาไปว่า ผู้รับเหมา ว่าพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้เฮ็ดครับ เฮ็ดไปก่อน เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้ว นี่ครับ ดินก็เป็นประมาณนี้ครับนี่ ใช้รถใหญ่รถ200งานทอยดินก็ โอเคนะครับ รวดเร็วทันใจ รถคันนี้ตักดิน8 ชั่วโมงไม่ถึง100 ลิตรนะครับนี่ ตักดินทอยงานทอยดินตลอดตักทั้งวัน8 ชั่วโมง ตักดิน200 เที่ยวไม่ถึง100 ลิตร100 ลิตรนี่เหลือ เพราะว่าคนขับนี่เพิ่นใส่โหมด S ครับโหมด S รถคนอื่นผมไม่รู้ครับแต่ว่ารถผมเป็นคนเติมน้ำมันซุมื้อ ผมเติมให้มื้อละ100 ลิตรครับน้ำมัน100 ลิตรเหลือครับนี่เติมตัก200 เที่ยว ตัก5 คิวครับ รถคันนี้จะเป็นบุ้งกีใหญ่ครับ บุ้งกี คิว2คนละครับ เขาใส่บุ้งกีมาใหญ่ รถมือสองสภาพ10,000 กว่าชั่วโมงครับนี่ เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นคอมมอนเร็ว ใส่ดีครับรถตัวนี้รถจุกจิก ใช้งานตามสภาพครับพังตรงไหนเราก็ซ่อมตรงนั้น บ่เป็นรถไม้ป้ายแดงครับบ่มีPM แต่ว่าเราก็ดูแลรักษาครับ ถ้ารถใหญ่รถ200ทำงาน8 ชั่วโมงนี่กินน้ำมัน100 กว่าลิตรนี่หรือประมาณ120 ลิตรหรือ100 ลิตรนี่ ผมก็ว่าโอเคครับ กับสภาพหน้างานมันมีก็ พอเหลือครับ เหลืออยู่ เหลือคนขับเหลือ ดังนั้นก็โอเคอยู่ครับไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บเงินไว้ซ่อมบำรุงบ้างครับ ซ่อมบำรุงซ่อมไปน้ำ เฮ็ดงานไปน้ำครับเพราะว่า ยังไม่มีทุนซื้อรถใหม่ป้ายแดงครับ ก็ คอยติดตามชมครับเดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆว่า หน้างานของหนองคายดินด่วนจะเป็นแบบไหนแน่นี่ก็เป็นงานทอยครับสนใจติดต่องานได้ครับ เขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ทอยดินที่ตัวเองจากหลังบ้านครับนี่ จากหลังบ้านเอาไปไว้ข้างบ้าน ราคาก็ ราคามิตรภาพครับ โอ้ คักคักคักเสียงนี่ฝากติดตามครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ สวัสดีครับ